การดำรงชีวิตและการปรับตัวของสิ่งมีชีวิต น้องๆครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการดำรงชีวิตและการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตกันนะครับ เรามารู้จักความหมายของคำว่าปรับตัวกันก่อนที่จะไปดูว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนั้นมีการปรับตัวอย่างไรนะครับ การปรับตัวหมายถึงการที่สิ่งมีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับลักษณะบางอย่างให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต เพื่อการอยู่รอดและการสืบพันธุ์ต่อไป เอาล่ะครับ เรามาดูตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่มีการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมกันนะครับ สิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่เราจะนำมายกตัวอย่างวันนี้ก็คืออูฐครับ พอพูดถึงอูฐเราก็จะนึกถึงทะเลทรายที่ร้อนระอุใช่ไหมครับ นั่นก็เพราะว่าไม่ว่าจะละคร ภาพยนตร์ หรือการ์ตูนต่างๆ ก็จะสื่อให้เราเห็นว่าอูฐนั้นอาศัยอยู่ในทะเลทราย และน้องๆรู้ไหมครับ ทำไมอูฐถึงอาศัยอยู่ในทะเลทรายที่แห้งแล้งได้ นั่นก็เพราะว่าอูฐมีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมเพื่อการอยู่รอด และเพื่อให้สามารถขยายพันธุ์ เพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ไว้ได้ยังไงล่ะครับ เรามาดูกันนะครับว่าอูฐนั้นสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ไม่มีชีวิต ซึ่งก็คือ อุณหภูมิซึ่งร้อนระอุได้อย่างไร เท้าของอูฐจะมีลักษณะแบนและอ่อนนุ่มทำให้เดินบนทรายได้สะดวก จมูกของอูฐจะมีกล้ามเนื้อสำหรับเปิดปิดจมูกเพื่อป้องกันฝุ่นทรายเข้าจมูก และขนของอูฐก็สั้นเกรียนทำให้ระบายความร้อนได้ดี แล้วน้องๆเห็นตรงหนังอูฐที่นูนๆไหมครับ ตรงนั้นเรียกว่าโหนกของอูฐครับ โหนกของอูฐจะนิ่มเป็นก้อนเนื้อที่มีไขมันมาก ถ้ามันกินอาหารอย่างสมบูรณ์ โหนกของมันก็จะสูงขึ้นและใหญ่ขึ้น และถ้าหากให้อดอาหารนานๆ โหนกของมันก็จะเล็กลงครับ จะพูดได้ว่า โหนกของอูฐเป็นที่สะสมอาหาร เก็บอาหารของอูฐก็ได้ครับ และสัตว์ตัวต่อมาก็คือหมีขาว หมีขาวจะอาศัยอยู่ขั้วโลกเหนือที่มีอุณหภูมิที่หนาวเย็นจัด ทำให้หมีขาวต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม หมีขาวจะมีขนที่หนาและมีสีขาวกลมกลืนกับธรรมชาติ และมีไขมันสะสมมากเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย และสิ่งมีชีวิตต่อมาก็คือต้นโกงกางครับ ต้นโกงกางเป็นพืชที่อยู่ตามป่าชายเลนที่มีน้ำทะเลเข้าถึงและตามธรรมชาติ น้ำทะเลจะมีการขึ้นและลงเป็นประจำทุกวัน ทำให้เกิดน้ำกัดเซาะ จึงทำให้ต้นโกงกางปรับสภาพให้มีรากเยอะเพื่อคอยค้ำจุนลำต้น ไม่ให้ต้นโค่นล้ม และรากบางส่วนโผล่มาจากพื้นดิน เพื่อไว้หายใจในเวลาที่น้ำทะเลขึ้นและท่วมดินชายเลน เรารู้วิธีปรับตัวของอูฐหมีขาวและต้นโกงกางไปแล้ว เรามาดูการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตอีกชนิดดีกว่านะครับ สิ่งมีชีวิตชนิดนี้คือตั๊กแตนใบไม้ครับ น้องๆมองออกไหมครับ ว่านี่คือตั๊กแตน มันคล้ายใบไม้มากเลยใช่ไหมล่ะครับ และนี่ก็คือการปรับตัวของตั๊กแตนตัวนี้ครับ เมื่อสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป สัตว์ที่มีโครงสร้างคล้ายหรือกลมกลืนกับธรรมชาติ หรือแหล่งที่อยู่อาศัย จะพรางตัวให้รอดพ้นจากการถูกล่า หรือเพื่อต้องการล่าเหยื่อ เพื่อให้เหยื่อเข้ามาใกล้ตัว ทั้งนี้ก็เพื่อการอยู่รอดของตัวมันเอง เรามาดูภาพการพรางตัวของสัตว์แต่ละชนิดกันดีกว่าไหมครับ เริ่มที่ภาพนี้เลยครับ ภาพนี้เป็นภาพการพรางตัวของผีเสื้อใบไม้ครับ เหมือนใบไม้แห้งเลยใช่ไหมล่ะครับ เรามาดูการพรางตัวต่อกันเลยครับ ภาพนี้น้องๆมองเห็นไหมเอ่ย ว่ามีตัวอะไรกำลังพรางตัวอยู่กันนะ ลองมองดูดีๆสิครับ เห็นเจ้าคางคกใบไม้ไหมครับ เจ้าคางคกพวกนี้ชอบเกาะกลุ่มกันเวลาพรางตัวครับ เราไปดูภาพต่อไปกันเลยครับ ในภาพที่น้องๆเห็นไม่ใช่ใยไม้แห้งนะครับ นี่คือปลาใบไม้อเมซอนครับ ดูไม่ออกเลยใช่ไหมครับ เราไปดูภาพถัดไปกันเลยครับ นี่คือเจ้ากิ้งก่าที่มีการปรับตัวให้เข้ากับต้นไม้นะครับ น้องๆมองเห็นไหมครับ และนี่ก็คือภาพของเจ้าตุ๊กแกที่มีการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม สีของต้นไม้ที่พรางตัวเพื่อล่าเหยื่อนะครับ และนี่คือการพรางตัวของเจ้าหมึกยักษ์ครับ และเรามาดูภาพสุดท้ายกันนะครับ ภาพสุดท้ายของเราไม่ใช่ดอกกล้วยไม้นะครับ ดูดีๆนะ น้องๆจะเห็นเจ้าตั๊กแตนตำข้าวที่มีสีและลวดลายเหมือนกับดอกกล้วยไม้ครับ คือความชื้น ความชื้นมีผลต่อการปรับรูปร่างของพืช เพื่อลดอัตราสูญเสียน้ำ เช่น ต้นตะบองเพชร ลดขนาดของใบลง โดยการเปลี่ยนเป็นหนาม การปรับตัวของสัตว์ เพื่อการดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นต่ำ เช่น มีเกล็ดหุ้มเพื่อลดการเสียน้ำ เป็นต้น น้องๆ ตอนนี้ได้เวลามาสรุปความรู้ที่น้องๆ ได้เรียนมาวันนี้กันนะครับ จำได้กันบ้างไหมครับ ว่าเรียนเรื่องอะไรไปบ้างในวันนี้ ถ้าอย่างนั้นเราลองมาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ การปรับตัวหมายถึงการที่สิ่งมีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับลักษณะบางอย่างให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย เพื่อการอยู่รอดและการสืบพันธุ์ต่อไป นอกจากความสัมพันธ์ของสิ่งที่ทำให้สิ่งมีชีวิตปรับตัวเพื่อเข้ากับสภาพแวดล้อมก็คือ เพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพื่ออำพรางศัตรูที่จะมาทำร้าย เพื่อให้สามารถสืบสายพันธุ์ต่อไปได้ หมีขั้วโลกอยู่ได้เพราะว่ามีการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นของขั้วโลก โดยการมีขนหนาที่ผิวหนังและมีไขมันมากเพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่น สามารถทนต่อความหนาวเย็นได้ เนื่องจากสภาพแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทำให้สัตว์ที่ต้องการมีชีวิตอยู่รอด ต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม และสัตว์ชนิดใดที่ไม่รู้จักปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนั้น อาจจะทำให้ต้องสูญพันธุ์ไปในที่สุด เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ วันนี้สนุกไหมครับ คาบหน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น น้องๆต้องรอติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วเหรอครับ บ๊ายบาย